เข้ามาร่วมการสัมมนาในวันนี้ทุกท่านนะครับ ขอประทานโทษนะครับพอดี มีภารกิจที่แทรกๆเข้าไปแทรกมานะครับผมก็เมื่อกี้จะไปถ่ายรูปเป็นจิตอาสาเรียนถึงวัตถุประสงค์ความเป็นมาแล้วก็จริงๆท่านอยู่พังงาอยู่หลายจังหวัดที่ที่ มีการจัดเก็บรังอากรรังใหญ่มานะครับตัวท่านนายกโดยท่านเนี่ยอยู่มาก่อนผมมานะผมอยู่สี่เดือนกว่านะจริงๆเรียนว่า เราเป็นการแก้ปัญหาที่มันประมูล
ประทีป คงสนิทนะคะ ท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชภาคแปดได้นำกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในวันนี้ต่อที่ประชุมค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
จังหวัดชุมพรครับท่านวิสาภูลศิริรัตน์นะครับ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ กระผมมีความรู้สึกความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมโครงการ ต้านและลดการทุจริตด้วยกลไกสหยุทธ์เฉพาะกรณีพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตหรือที่เรียกว่าโครงการ Strong Protector Against and Corruption หรือ แท็ก นะครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรเพื่อพัฒนาแนวทาง กรณีพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต กรณีไม่สามารถจัดเก็บอากรรังนกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตน ซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องซึ่งได้แก่คณะกรรมการพิจารณาจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดชุมพร โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน และหน่วยงานร่วมด้วยกลไกสหยุทธ์ตามประเด็นกรณีพื้นที่
เรียนรายละเอียดเกี่ยวกับการตีความกฎหมายในตัวนี้ ต่อไปเดี๋ยวเชิญทางฝ่ายกฎหมายฝ่ายฝ่ายสตงใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าในให้ความเห็นในร่วมในฐานะของเจ้าที่ตรวจสอบเนี่ย ผมขอสงวนสิทธิ์นะครับแต่ถ้าในความเห็นตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเรียนในที่ประชุมว่า ในของอนุสองมาตราเจ็ดเนี่ย การพิจารณาการจัดเก็บเนี่ยมันจะไปสอดรับกับการกำหนดหลักเกณฑ์ไหม เพราะว่าในส่วนของกฎหมายฉบับนี้มันให้คณะกรรมการทำได้อย่างไรก็คือการให้สัมปทานหลักเกณฑ์อย่างอื่นไหมในกรณีเราไม่สามารถ จัดทำการสัมปทานได้เนี่ย เราจะมีออกไปทีหลังหรือจำหน่ายทีหลังเนี่ย จะทำได้ไหมถ้า เราพูดถึงว่า ขออนุญาตฝากไว้ตรงนี้ครับครับผม
นี่มันอนุสองมันจะพิจารณาการจัดเก็บแล้วก็ผมผมก็ เลยตีความด้วยความเห็นของผมนะว่าคำว่าพิจารณาจัดเก็บเนี่ยหมายถึงจัดเก็บเงินอากรรังนก แล้วก็จัดสรรเงินอากรรังนก ไม่ใช่ว่าจัดเก็บรังนกต้องไปดูมาตราสิบสี่สำคัญนะผมว่านะในความเห็นนะถ้าไม่ใช่ผู้ใดเก็บรังนกเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันมันชัดเจนว่า ในฐานะกรรมการคณะกรรมการเนี่ยก็ที่มาทำ
ตราห้าเนี่ย ผมมองว่าการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่เขาให้ไว้ในมาตราห้าเนี่ยเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ตามอำนาจในข้อหนึ่งถึงข้อสี่ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์อื่นๆเอ่อเพราะเพราะกฎหมายที่ใช้คำว่าและมันหมายความว่าต้องทั้งสองส่วนนั้นผมก็เลยมองว่ามันเป็นการจัด จัดเก็บ
ที่กำหนดมาเนี่ย มันแยกจากกันต่างหากโดยเด็ดขาด หรือว่า ตีความรวมกัน ในหลักการตีความทางกฎหมาย ดำเนินการต่อไปได้ ทีนี้ ผมมามองว่าในคณะกรรมการนี่ก็ประกาศประมูลให้คนมาประมูลแต่ไม่มี ผู้ประกอบกิจการในการสัมปทานเนี่ย เข้ามายื่นซองเพื่อประมูล ทีนี้คณะกรรมการ
นั้นก็จะให้น้องของสปจชุมพรก็แนะนำผู้เข้าร่วมประชุมเป็นรายบุคคลครับขอเชิญครับ